ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ River City นะครับ บริเวณด้านหน้าของเรานี่คือที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นจะเป็นไอคอนสยามนะครับเนี่ยนะ อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมี ท่าเรือเล็กๆนะ ไว้ลงเรือ ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ นู่นยาวไปทางนู้นแต่นู่นเป็นเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนู้นเป็นกรมท่าเรือนะครับกรมท่าเรือตลาดน้อยราชวงศ์อะไรเงี้ยนี่นะไปดูไปดู ดูทางนี้ดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ River City นะครับ บรรยากาศเห็นนะ ทางด้านนั้นจะเป็นกรมท่าเรือนะครับแล้วก็ตลาดน้อย ให้ดูบรรยากาศตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา น้ำทะเลหนุนก็จะสูงสูงหน่อย อันนั้นคือเป็นเรือข้ามฟากเรือข้ามฟากตรงนี้ถ้าอยู่ตรงข้างๆกับ River City นะทุกคนเป็นท่าเรือสี่พระยาแต่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากไปคลองสานเนาะเดี๋ยวเขาจะไปตรงนู้นเห็นนะ เล็กๆตรงนู้น เป็นข้ามไปคลองสานถ้าใครข้ามฟากจากตรงท่าเรือสี่พระยาข้างๆ River City จะไปคลองสานแล้วถ้าใครจะไปไอคอนสยามคือต้องเดินออกไปด้านนอกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปไอคอนแต่ว่าถ้าใครจะไปไอคอนโดยตรงเนี่ยมันมีท่าเรือตรงนู้นน่ะท่าเรือสี่พระยาเหมือนกันแต่ว่าถัดไปอีกอันนึงอ่ะมันจะเป็นท่าเรือที่ ไปไอคอนโดยตรงแต่เอ๊ะหรือว่าเขาเปลี่ยน ไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่า เราเห็นว่าเรือนี้จะไปทางไอคอนเลยนะน่ะ อ๋อ ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนแล้วปะ เนี่ยเห็นปะ เมื่อกี้เรือออกจากตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนู้นเลย คือหมายถึงว่าตรงนี้ไปส่งไอคอนละมั้ง อ๋อ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเขาจะไปตรงนี้ เขาน่าจะไปส่งไอคอนเลยเนอะเห็นไหมยาวไปถึงนู้นเลย อ๋อ อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือไปส่งด้านนู้นแล้วเพราะว่าด้านนู้นเนี่ย ไปส่งถึง ถึงไอคอนสยามเลย นี่ แต่ก่อนมันจะมีเรือแบบเป็นเรือเรือข้ามฟากใหญ่ๆอ่ะอยู่อีกท่าหนึ่งตอนนี้ตรงนั้นน่าจะหยุดแล้วก็กลายมาเป็นตรงนี้แทนไปส่งไอคอนจริงด้วย อ๋อก็คือมีไอคอนด้วยแล้วก็ มีคลองสานตรงข้างข้างหน้าของเราเป็นคลองสาน ก็คือมีไอคอนด้วยมีคลองสานด้วย สองฝั่ง แล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหนเนาะก็ไปตรง นี้ได้เลยท่าเรือสิพยา อ๋อ ประมาณอย่างนี้ ไอคอนสยามให้ดูน้ำดิ เมื่อก่อนนะ <laughs> ผมมันก็มันก็หนุนขึ้นมาแบบเยอะอยู่นะ เห็นไหม นี่เรายืนอยู่ ก็สูงจากน้ำประมาณสักสูงจากน้ำประมาณสักเมตรหนึ่งอะ เรือ น้ำแบบ ริมมาก ให้ดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศโหเรือเรือเรือน้ำแรงมากเลยดูดูเรือไหลดิดูเรือไหลดิ ดูดิ เรือแบบ ใช้กำลัง อ๋อนี่คือตรงนี้ก็ได้นี่เขาไปส่งตรงนู้นเลยนี่ไอคอนสยามตอนนี้เขาน่าจะปรับเปลี่ยนแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อก่อนแล้วเราจะนั่งตรงนู้นที่มันเป็นเรือ เรือใหญ่อะเรือใหญ่ๆเลยอะตอนนี้คือเหมือนไม่เห็นเรือใหญ่จอดแล้วนะกลายเป็นแบบว่าเรือขาวๆนี่อยู่ตรงนี้เรือขาวๆเล็กๆอะไปส่งตรงไอคอนเลยตรงท่าเรือข้างๆกับริเวอร์ซิตี้แหละทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ไปไอคอนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งเล่นที่นี่ก่อนริเวอร์ซิตี้เดี๋ยวค่ำๆค่อยไปไอคอนเพราะว่าไปไอคอน คนมาเยอะมันไม่มีที่นั่งไง ไปคาเฟ่คาเฟ่อะไรก็ไม่มีที่นั่งไง <laughs> ตอนนี้ ไปก็คือไปเดิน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 แล้วก็ต้องกลับไงเพราะว่าแบบคนเยอะ นี่ให้ดูบรรยากาศเฉยๆพามาดูบรรยากาศน้ำ <laughs> เผื่อใครบอกว่าสนใจ นี่เห็นไหม น้ำก็เยอะจริงเนาะ ให้มาดูทางนี้ เนี่ยมีคาเฟ่มีนางเงือกนะครับมีนางเงือกกับ The Coffee Club แล้วก็มี อีกอันอีกอันนึงอยู่ข้างใน ก็ดูตรงนี้เห็นไหม คือ ถ้าขึ้นมาอีกสักเมตรหนึ่งก็ท่วมท่าเรือแล้วนะ นี่คือเรือ เรือข้ามฟากไปคลองสานนะครับ ไอคอนสยามมันต้องกลางคืนกลางคืนริเวอร์ซิตี้จะสวยมากเอ้าน้องทำไมกระพริบปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยล่ะ นี่คาเฟ่ อ่าให้ดู บรรยากาศแบบ แม่น้ำลำธารอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนี้ เดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดนึงตรงนี้ นี่เขามีแบบ The Coffee Club มากินกาแฟตรงนี้ได้เอ๊ะทำไม The Coffee Club คนเยอะจัง เปิดถึงสามทุ่ม Coffee Club คนเยอะนะ แต่ว่านกนกเงือกเอ้ยไม่ใช่นกเงือกนางเงือกคนก็เยอะนี่เห็นไหมเขามีสะพานแบบนี้ เพราะว่าเวลาน้ำหนุนน้ำทะเลหนุนขึ้นมามันก็จะท่วมหมดตรงนี้เพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะขึ้นมาแล้วนะ มันก็เขาก็เลยทำเป็นสะพานให้สำหรับคนที่ ข้ามเรือ นี่ท่าเรือสี่พระยา อ๋อตอนนี้ก็คือเป็นจุดที่ ข้ามเรือ ไปไอคอนสยามแล้วก็ไปคลองสานนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแบบว่าร้านของกินอะไรต่างๆเนี่ย River City เดี๋ยวเราเดินเล่นแถวนี้แหละทุกคนเพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปนั่งพักก่อน ไปนั่งชาร์จแบตคือตอนนี้แบตมือถือเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ กำลังใกล้จะหมดแล้วอะ เดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปนั่งคาเฟ่ไปชาร์จแบตก่อน ค่อยว่ากันอีกที มี ไปพาไปดูบรรยากาศเรืออีกสักนิดหน่อย นี่ตรงนี้ใครไม่ไม่มีเงินสดมากดได้นะเต็มเลยนี่เห็นไหม ให้ดูมุมนี้ ให้ดูมุมนี้อีกสักที โอ้ น้ำสูงจริงเนาะ อันนี้คือ เรือเรือท่องเที่ยวหรือเรือกินข้าวหรือ เรือท่องเที่ยวใช่ไหม ไปทางนี้ไปทางนี้ อ๋อด้านใน น้อง น้องนางเงือกก็ไม่ค่อยเยอะนะคนไม่ค่อยเยอะน้องนางเงือก ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่ายสามครึ่ง เรือ การสัญจรทางเรือของกรุงเทพนี่ก็เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> เรือติดมากเรือติดเรือติดตอนนี้เขามาจอดตรงนี้ เขามาเทียบท่าตรงนี้ อ๋อน่าจะรับคนเพิ่มแน่เลยเนี่ยตรงนี้ หรือว่าจะคนมาลงคนมาขึ้นคนมาขึ้นที่ท่านี้หรือเปล่า หรือคนจะลงเรือ บรรยากาศ คือวันนี้ฝนมันตกไงทุกคนมันก็เลยแบบว่าดูอึมครึมแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้ว ตอนนี้บ่ายสามครึ่งปกติแล้วแดดมันจะแรงนะแต่วันนี้จะ ครึมๆหน่อย อ่า ให้ให้บรรยากาศแบบ สบายๆ <laughs> อ๋อเนี่ย คนจะลงเรือกันแน่เลย ไหนไหนไหนคนนั้นคนนั้นคนนั้นจะลงเรือ มีคนหนึ่ง สวยงามสวยงาม มาแล้วนะอันนี้คือเรือสีขาวนู้นเล็กๆตรงนั้นนะ <laughs> เรือสีขาวตรงนั้นน่ะกำลังจะย้อนกลับอันนี้คือไปคลองสานแต่สีขาวนั้นจะไปไอคอนสยาม ตรงท่านี้เลยท่าริเวอร์ซิตี้ตรงนี้เลย อ๋อ เป๊ะมาก ดูดิ เอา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 เรือ เรือไหลไปตามน้ำแล้ว ที่ปล่อยไหลเหรอ ตรงนู้นนู้นนู้นไกลๆตรงนู้นเป็นสะพานตากสินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมมาปึ๊บ อ่านี่ซูมให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นสะพานตากสิน ฝั่งตรงนี้จะเป็นท่าเรือสาทรนะครับที่เราเห็น ไกลๆตรงนู้นเลย บรรยากาศนะ ไอคอนไอคอนสยามนี่เห็นไหม มีป๊อปมงป๊อปมาร์ท นี่คือเรือเรือที่มาจากไอคอนนี่สีขาวนี่เห็นไหม เป็นนี้เรือไอคอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราย้อนกลับย้อนกลับ วึบ <laughs> ย้อนกลับ ประมาณนี้แหละ พามาดูน้ำ คลิปนี้ไม่มีอะไรพามาดูน้ำเฉยๆเฮ้ยเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไหมเอาให้ดูรถไฟฟ้าใหม่ปึ๊บ นี่ นู่น เห็นรถไฟฟ้าไหม จอดอยู่ตรงนู้น นู่นรถไฟฟ้าวิ่งสวนกันแล้ว อันนี้คือสะพานตากสินนะครับจากสะพานตากสินไปน่าจะเป็นสะพานตากสินไปธนบุรีนะ สถานีรถไฟฟ้า อันนี้ เรือมาจากไอคอน อ่าย้อนกลับย้อนกลับปึ๊บอ่าประมาณนี้แหละไป ไปนั่งพักแล้ว โอ้ยเรือเยอะจัง หันมาอีกทีนึงคือเรือจอดเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือรอเข้าเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม คือเข้ามาแล้วสองลำเรือลำนี้กำลังรออันนี้คือรอจะไปไหนไม่รู้เนี่ยเขาจอดรออยู่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับก็ ลองมาแวะเดินเล่นดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือน้ำเยอะอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำทะเลหนุนไงมันก็เลยสูงเดี๋ยวตอนเช้าเขาบอกว่ามันก็จะลดลง ก็หวังว่ามันจะไม่ท่วมแล้วกันเนาะ ภาวนาว่าอย่าท่วมแล้วกันเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะเสียหาย โอ้ยคนข้ามเยอะอะไรไปเจอกันบ๊ายบาย